บทที่106เฉานีหยุดร่างกายของเขาทันทีแล้วเปิดปากขอความเมตตาจากผู้จัดการเจ้าผู้จัดการเจ้านี่เป็นความเข้าใจผิดก่อนที่คำพูดจะจบผู้จัดการเจ้าก็แค่นเสียงเย็นชาและยื่นมือออกไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงผู้จัดการเจ้ากำคอของเฉานีแน่นไว้ในมือ คุณจะบอกว่านี่เป็นความเข้าใจผิดหรือผู้จัดการเจ้าพูดกับเฉานีเฉานีถูกจับไว้แน่นในฝ่ามือโดยผู้จัดการเจ้าคอของเขาถูกบีบจนยากที่จะหายใจไม่ต้องพูดถึงการออกเสียงเฉานียังคงดิ้นรนและพยักหน้าให้ผู้จัดการเจ้าอย่างสิ้นหวังผู้จัดการเจ้าพูดด้วยเสียงเยาะเย้ยว่า แต่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นความเข้าใจผิด มันคือความยโสของผู้นำตระกูลเฉามีมากเกินไป วันนี้ฉันจะให้คำแนะนำบางอย่างกับคุณหลังจากนั้น มือของผู้จัดการเจ้าก็เริ่มออกแรงเขาพร้อมที่จะฆ่าเฉาหนีที่มีตาแต่ไร้แววแถมยังสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อเอาใจหลินเย่าหยางทุกฝ่ายต่างมีความสุข ทันทีที่เฉาหนีได้ยินผู้จัดการเจ้าพูดเช่นนี้ใบหน้าของก็เปลี่ยนไปทันทีเสียใจอาฆาตไม่เต็มใจแสดงออกในพริบตาเดียวบนใบหน้าของเฉาหนีทั้งหมดเขาไม่เต็มใจแผนการของเขายังไม่บรรลุผลเขาจะถูกบทขยี้จนตายได้อย่างไรเฉาหนียังคงฝันถึงชีวิตของเขาหลังจากที่ครองเมืองชิงเย่ ตอนนี้เขากำลังจะถูกฆ่าโดยคนอื่นเฉาหนีจะยอมรับได้อย่างไรแต่ความจริงไม่เคยปราณีใครมือของผู้จัดการเจ้ากำลังเพิ่มแรงบีบอยู่บนคอของเขาแม้ว่าเฉาหนีจะไม่ต้องการเชื่ออีกกี่ครั้งแต่ความจริงกำลังบอกว่าชีวิตของตัวเองจะจบลงในไม่กี่วินาทีนี้ เฉาหนีมองเข้าไปในดวงตาของผู้จัดการเจ้าซึ่งชัดเจนว่ามีความตั้งใจที่จะฆ่ายิ่งไปกว่านั้นไม่มีใครแถวนี้ที่สามารถช่วยตัวเองได้ไม่มีใครมีกำลังพอแม้ว่ามีใครเล่าจะช่วยเขาเฉาหนีพร้อมที่จะยอมรับชะตากรรมเขาจึงหลับตาลงทันใดนั้นหูของเฉาหนีก็ได้ยินเสียง ให้บทเรียนกับเขาก็พอหยุดเถอะเฉาหนีต้องยอมรับว่าเมื่อเขาได้ยินเสียงนี้เขาแทบจะร้องไห้ออกมาขอบคุณนี่เป็นความคิดเดียวในใจของเฉาหนีแม้ว่าเสียงจะถูกพูดโดยหลินเย่าหยางแต่ในขณะนี้สำหรับเฉาหนีมันเหมือนเสียงจากสวรรค์ผู้จัดการเจ้าได้ยินเสียงของหลินเย่าหยางและหยุดการกระทำทันที จากนั้นก็มองไปที่หลินเย่าหยางด้วยแสงแห่งความสงสัยในดวงตาของเขาหลินเย่าหยางพยักหน้าให้ผู้จัดการเจ้าเขาไม่ได้ขอให้ผู้จัดการเจ้าฆ่าเฉาหนีโดยตรงเพราะมีความคิดของตัวเอง การฆ่าเฉาหนีแน่นอนว่าเป็นการลดปัญหาได้เล็กน้อยแต่ด้วยวิธีนี้ตระกูลเฉาจะต่อสู้กับตระกูลหลินเต็มอัตราศึกอย่างแน่นอนหลินเย่าหยางไม่ต้องการเป็นผู้ก่อให้เกิดปัญหาแบบนั้นยิ่งไปกว่านั้นถ้าเฉาหนีถูกฆ่าข่าวจะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในเวลานั้นคนทั้งเมืองจะรู้ว่าหลินเย่าหยางมีผู้ติดตามเป็นคนแข็งแกร่งลึกลับ มันยากสำหรับเขาที่จะอธิบายเมื่อกลับมาที่ตระกูลหลินยิ่งไปกว่านั้นความแข็งแกร่งของเฉาหนีทำให้หลินเย่าหยางไม่สนใจจริงๆถ้าเฉาหนีไม่ตายคนเหล่านี้ที่นี่จะไม่แพร่งพรายการมีอยู่ของผู้จัดการเจ้าอย่างแน่นอนช่วยลดปัญหาบางอย่างไปได้ถ้าหลินเย่าหยางต้องการฆ่าเฉาหนีมันเป็นเรื่อง ง่ายๆจึงไม่คุ้มค่าที่จะทำเรื่องให้ใหญ่โตขนาดนี้เมื่อเห็นหลินเย่าหยางพยักหน้าผู้จัดการเจ้าก็หันหน้าไปและพูดกับเฉาหนีว่าฮ่าฮ่าฮ่าเป็นโชคดีสำหรับคุณน้องชายหลินขี้เกียจที่จะเอาเรื่องและคุณได้รับชีวิตสุนัขคืนมาหลังจากได้ยินสิ่งนี้เฉานีสูดลมหายใจลึกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดดูเหมือนว่าชีวิตของเขาจะยังอยู่ชั่วคราวไม่รู้ว่าทำไมเด็กตระกูลหลินถึงไม่ใช้โอกาสนี้ฆ่าเขาโดยตรง ผู้จัดการเจ้ามองดูเฉานีด้วยใบหน้าหม่นหมองและพูดว่าน้องชายหลินบอกแล้วว่าต้องให้บทเรียนกับคุณไม่ทำลายชีวิตของคุณก็จริงแต่คิดว่ามันง่ายที่จะปล่อยคุณไปหรือใบหน้าของเฉานีเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและพูดเสียงสั่นว่าค่ะคุณจะทำอะไรกับฉัน เฉาหนีไม่สามารถเรียกเขาว่าผู้จัดการเจ้าได้อีกต่อไป ในที่สุดความกลัวก็เอาชนะเหตุผลของเขา ผู้จัดการเจ้าเยาะเย้ยและพูดว่าจะทำอะไรเหรือคุณเดาสิแต่ไม่มีรางวัลสำหรับการเดาถูกพูดจบมือข้างที่ว่างของผู้จัดการเจ้าก็ปล่อยแสงออกมามือที่จับคอเฉาหนีก็กดลง เฉาหนีร้องเสียงดังเหมือนหมูถูกเชือดทันทีแขนเสื้อของเฉาหนีทั้งหมดกลายเป็นชิ้นๆด้วยวิธีที่แปลกประหลาดภายในแขนของเฉาหนีมีแสงสีเขียวซึ่งเป็นสีพลังงานชี่ของผู้จัดการเจ้าสว่างชัดเจนใบหน้าของเฉาหนีบิดเบี้ยวแขนที่กระพริบด้วยแสงสีเขียวก็กระตุกอย่างรุนแรง ในเวลาไม่นานแขนจากด้านในของผิวหนังเริ่มมีเลือดซึมออกมาเริ่มจากหยดแล้วค่อยๆแพร่กระจายออกไปเหมือนงูสีแดงทุกคนที่เห็นใบหน้าเปลี่ยนไปรวมถึงนายกเทศมนตรีด้วย นายกเทศมนตรีรู้ว่ามือของเฉานีถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ดูเหมือนว่าชี่ของผู้จัดการเจ้าเป็นคุณสมบัติของลมและผู้จัดการเจ้าป้อนชี่ของตัวเองเข้าไปในแขนของเฉานีชี่พุ่งพล่านอย่างรวดเร็วในแขนของเฉานีเหมือนใบมีดคมนับไม่ถ้วนตัดเส้นลมปราณในมือของเฉานีเป็น ชิ้นๆในที่สุดเฉานีก็หยุดส่งเสียงแขนของเขาห้อยตกลงมาข้างร่างกายเหมือนไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปเป็นเพียงกลุ่มเนื้อตายที่ห้อยอยู่ที่นั่นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้จิตใจของเฉานีเหม่อลอยผู้จัดการเจ้าหัวเราะเยาะและโยนเฉานีทิ้งอย่างไม่ใส่ใจเหมือนโยนขยะ บทที่107แค่แค่แค่เฉานีนอนอยู่บนพื้นหลังจากไอหนักๆหลายครั้งเขาถึงกับอาเจียนเลือดสดๆออกมาหลายอึกทุกคนรอบตัวเขาตกใจหลังจากผู้จัดการเจ้าทำการกระทำชุดนี้เสร็จเขาก็มองกลับไปที่หลินเย่าหยางอีกครั้งเมื่อเห็นว่าไม่มีการแสดงออกพิเศษบนใบหน้าของหลินเย่าหยางใจของผู้จัดการเจ้าก็มั่นใจเขารู้ว่าหลินเย่าหยางเข้าใจโดยปริยายและไม่มีความคิดเห็นอื่น หลังจากผู้จัดการเจ้าหันศีรษะไปรอบๆดูเหมือนจะพูดคุยกับเฉานีบนพื้นรวมถึงคนที่ยืนอยู่รอบๆว่าฮ่าฮ่าฮ่าคนแบบนี้ยังกล้าต่อสู้กับน้องชายหลินเบื่อชีวิตแล้วหรือไรให้ฉันบอกคุณน้องชายหลินกับคุณไม่ใช่คนในโลกเดียวกัน น้องชายหลินไม่ต้องการลงมือกับคุณแต่มีคนมากมายที่เต็มใจทำแทน หากยังถามหาปัญหาแบบนี้ต่อไป ตระกูลของคุณจะล่มสลายเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ เมื่อนายกเทศมนตรีและพรรคพวกได้ยินคำพูดของผู้จัดการเจ้าพวกเขาทั้งหมดก็เปลี่ยนสีหน้าทำไมผู้จัดการเจ้าคนนี้ถึงพูดแบบนี้ทำไมเขาต้องยกย่องหลินเย่าหยางมากขนาดนี้หลินเย่าหยางไม่ใช่ลูกชายธรรมดาของตระกูลหลินในเมืองชิงเย่บางทีเขาอาจจะมีพรสวรรค์มาก่อนแต่ตอนนี้เขาเป็นคนไร้ค่าฉันมองไม่เห็นว่าหลินเย่าหยางมีอะไรที่สามารถดึงดูดผู้จัดการเจ้าให้พูดแบบนี้ได้ เฉาหนีที่นอนอยู่บนพื้นเห็นว่าสิ่งต่างๆกำลังพัฒนาไปในทิศทางเช่นนี้สมองของเขาที่เต็มไปด้วยปริศนาจู่ๆก็แวบขึ้นมาหลังจากเห็นหลินเย่าหยางกับผู้จัดการเจ้ายืนอยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้หวังต้าโตพูดว่าชายที่ฆ่าเฉาเย่เป็นลูกชายตระกูลหลินมันเป็นไปไม่ได้หรอกหรือว่าชายคนนั้นคือหลินเย่าหยาง ยิ่งเฉาหนีคิดถึงมัน มันก็ยิ่งดูเป็นไปได้มันเป็นไปได้ถ้าหลินเย่าหยางฟื้นฟูความแข็งแกร่งของเขาแล้วแต่ทำไมผู้จัดการเจ้าถึงต้องยกย่องหลินเย่าหยางสูงส่งขนาดนี้เด็กคนนี้เกิดในเมืองชิงเย่รายละเอียดของตระกูลหลินไม่ว่าข้อมูลอะไรที่พวกเขาหาได้ตระกูลเฉาในฐานะศัตรูเก่าแก่มาหลายปีรู้ดีกว่าใคร เฉานีสงสัยมากตาของเฉานีลุกเป็นไฟด้วยความแค้นอีกครั้งมือของเขาถูกทำลายอย่างสมบูรณ์เมื่อเขากลับไปที่ตระกูลเฉาคนในตระกูลที่โลภตำแหน่งของเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับเขาบ้างผู้อาวุโสเหล่านั้นในตระกูลหลังจากรู้สาเหตุของเรื่องกลัวว่าพวกเขาจะมีความคิด แปลกๆเกี่ยวกับตัวเอง เรื่องนี้ไม่สามารถล่าช้าได้ถ้าเราไม่สร้างผลงานบางอย่างเพื่อหยุดปากของคนเหล่านั้นในตระกูลตำแหน่งของเราก็ตกอยู่ในอันตรายหลินเย่าหยางเนื่องจากคุณไม่ฆ่าฉันคุณจะเสียใจในภายหลังเมื่อเฉาหนีคิดถึงสิ่งนี้ความตั้งใจฆ่าก็วาบขึ้นในดวงตาของเขาอย่างไรก็ตามไม่มีใครสนใจเขาที่นอนอยู่บนพื้นเลย หลังจากผู้จัดการเจ้าพูดจบเขาก็เปลี่ยนเป็นใบหน้ายิ้มแย้มและพูดกับซิงซานที่อยู่ไม่ไกลว่าพี่ชายคุณไม่ได้บอกว่าจะเชิญฉันไปดื่มหรอกหรือรออะไรอยู่ล่ะไปกันเถอะหลังจากได้ยินสิ่งนี้ซิงซานก็ชะงักไปชั่วครู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่เกินไปหน่อยเมื่อกี้ยังดุร้ายมากจนทุกคนตกใจตอนนี้เปลี่ยนหน้าเป็นยิ้มแย้มเรียกร้องให้ไปดื่ม อย่างไรก็ตามซิงซานไม่กล้ามีการแสดงออกอื่นใดบนใบหน้าของเขายิ่งไปกว่านั้นการที่ผู้จัดการเจ้าเต็มใจที่จะดื่มกับเขาเป็นโอกาสที่ดีเมื่อกี้ผู้จัดการเจ้าแสดงความแข็งแกร่งออกมาแล้วทำให้ซิงซานรู้ว่าความแข็งแกร่งของผู้จัดการเจ้าสูงกว่าที่เขาจินตนาการไว้อย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นซิงซานสังเกตเห็นการแสดงออกของนายกเทศมนตรีซึ่งดูไม่ค่อยดีนักซิงซานรู้ในเวลานั้นว่าความแข็งแกร่งของผู้จัดการเจ้าต้องมากกว่านายกเทศมนตรีเป็นแน่หากเขาสามารถมีความสัมพันธ์กับผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้จูๆแม้ว่าจะไม่สามารถครอบงำเมืองชิงเย่ในที่สาธารณะแต่ก็คงไม่มีใครกล้าสร้างปัญหาในที่ลับแน่ คนรอบข้างรวมถึงสองคนจากหอประมูลมังกรเห็นผู้จัดการเจ้ามีท่าทีสบายๆเช่นนี้พวกเขาก็มีร่องรอยของความเสียใจในดวงตาถ้ารู้ว่าผู้จัดการเจ้าเข้าถึงได้ง่ายขนาดนี้เขาคงจะชวนเขาไปดื่มและเล่นกับผู้หญิงแล้วจากนั้นค่อยเริ่มพูดคุยตีสนิทแต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว หนึ่งในสองคนจากหอประมูลมังกรปั้นรอยยิ้มบนใบหน้าเขาก้าวไปข้างหน้าและพูดว่าใช่แล้วเราจะยังยืนงงอยู่ที่นี่ทำไม รีบไปดื่มและพูดคุยกับเท่าแก่ซิงกันเถอะเท่าแก่ซิงจะไม่ปฏิเสธแน่นอนเดิมทีกลุ่มคนที่รู้สึกเสียใจพอได้ยินคนนี้พูดแต่ละคนตาก็สว่างขึ้น จากนั้นก็รีบตอบรับว่า ใช่เท่าแก่ซิงแน่นอนว่าจะไม่คิดมากหลังจากได้ยินสิ่งนี้ซิงซานก็มีใบหน้ามืดมนเขามองไปที่ตาของชายคนนั้นคนกำลังวางแผนที่จะสื่อสารอย่างลึกซึ้งกับผู้จัดการเจ้าตามลำพังพวกคุณจะมาแทรกแซงทำไมซิงซานรู้ว่าพวกนี้กำลังคิดอะไรอยู่พวกเขาไม่ต้องการเห็นตระกูลตัวเองเป็นใหญ่หลังจากที่เขาเป็นเพื่อนกับผู้จัดการเจ้า มันยากสำหรับซิงซานที่จะพูดอะไรได้แต่ปล่อยให้คนเหล่านี้มาด้วยกันแม้ว่าหอการค้าซิงพอจะมีความแข็งแกร่งอยู่บ้างแต่ก็ไม่ดีพอที่จะขัดเคืองกับกองกำลังมากมายในเมืองทั้งหมดซิงซานได้แต่กัดจมูกกลืนความสูญเสียในขณะเดียวกันเขาก็ส่งสัญญาณเตือนให้ตัวเองครั้งหน้าเรื่องแบบนี้ต้องเรียบง่ายกว่านี้หน่อย ไม่สามารถให้โอกาสกับสุนัขจิ้งจอกแก่เหล่านี้อีกครั้งค่อยลองดูว่าฉันสามารถเชิญผู้จัดการเจ้าไปที่ที่พักของฉันโดยตรงได้หรือไม่ในขณะเดียวกันซิงซานก็แกล้งทำท่าทางยิ่งใหญ่และโบกมือจากนั้นเขาก็ส่งสัญญาณให้ทุกคนกลับไปที่หอนางลมในขณะเดียวกันก็คำนวณอย่างรวดเร็วในใจ ผู้จัดการเจ้าไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ความแข็งแกร่งของเขาเพียงพอที่จะบดขยี้ทุกคนที่นี่ต่อหน้าความแข็งแกร่งที่เด็ดขาดไม่ว่าพวกเขาจะมีกลอุบายมากแค่ไหนมันก็เป็นเพียงเรื่องตลกผู้จัดการเจ้าพยักหน้าจากนั้นราวกับนึกบางอย่างขึ้นได้เขามองกลับไปที่หลินเย่าหยางและพูดว่า น้องชายหลินคุณต้องการให้ฉันส่งคุณกลับบ้านก่อนไหม บทที่108เมื่อได้ยินคำพูดของผู้จัดการเจ้าทุกคนต่างตกตะลึงสายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่หลินเย่าหยางด้วยความสงสัยทำไมผู้จัดการเจ้าถึงยอมลดตัวลงมารับใช้เขาหลินเย่าหยางสัมผัสได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาที่ตนเขาหันไปทางผู้จัดการเจ้าเกาศีรษะแล้วกล่าวว่า เอาละไปดื่มสุราบุปผาของคุณเถอะฉันมีธุระต้องจัดการขอตัวก่อนจากนั้นหลินเย่าหยางก็คว้ารังไหมพยัคฆ์เทพแล้วมุ่งหน้าไปยังตระกูลหลินเมื่อผู้จัดการเจ้าเห็นว่าหลินเย่าหยางจากไปอย่างรวดเร็วเขาลังเลชั่วครู่ว่าควรตามไปดีหรือไม่แต่เมื่อคิดอีกทีผู้จัดการเจ้าก็นึกถึงสาวงามในหอนางโลมที่รอคอยเขาอยู่เขาหัวเราะในใจแล้วตัดสินใจเดินไปยังหอนางโลม นายกเทศมนตรีและคณอื่นๆมองตามแผ่นหลังของหลินเย่าหยางด้วยสายตาลึกล้ำในสายตาของพวกเขาแผ่นหลังของชายหนุ่มช่างดูลึกลับยิ่งนักหลินเย่าหยางเดินออกไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับพยัคฆ์เทพในมือเขาไม่กังวลว่าผู้จัดการเจ้าจะเปิดเผยความแข็งแกร่งของเขาหลังจากดื่มสุราผู้จัดการเจ้าไม่ใช่คนโง่เขาย่อมระมัดระวังเมื่อเห็นว่าคนอื่นสนใจตัวเองมากเกินไป ขณะนี้สิ่งที่หลินเย่าหยางต้องคำนึงถึงคือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อกลับไปยังตระกูลหลินเขาเร่งฝีเท้าใช้วิชาตัวเบามุ่งหน้าไปยังอีกฟากของเมืองอย่างรวดเร็วตระกูลหลินตั้งอยู่ชายเมืองใกล้ภูเขาและลำธารนับว่ามีสภาพแวดล้อมที่ดีเยี่ยมหลินเย่าหยางยืนอยู่นอกรั้วตระกูลหลินในยามค่ำคืนเช่นนี้คฤหาสน์ยังคงเต็มไปด้วยแสงไฟไม่รู้ว่าภายในกำลังวุ่นวายกับเรื่องใด เขาเห็นลูกศิษย์สองคนของตระกูลหลินยืนเฝ้าอยู่ที่ประตูทั้งคู่ดูกระสับกระส่ายราวกับอยากกลับเข้าไปในคฤหาสน์เพื่อร่วมกิจกรรมบางอย่างใบหน้าของหลินเย่าหยางฉายแววประหลาดใจเขาคิดในใจว่ามีเรื่องใหญ่อะไรกันนึกถึงกลุ่มคนที่เพิ่งร่วมโต๊ะอาหารในเมืองพวกเขาไม่เชิญผู้นำตระกูลหลินคนปัจจุบันหรือ แต่ด้วยนิสัยของนายกเทศมนตรีเป็นไปไม่ได้ที่จะลืมเชิญใครสักคน ดังนั้นต้องเป็นเพราะผู้นำตระกูลไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงเองด้วยความอยากรู้อยากเห็นหลินเย่าหยางย่องไปที่ประตูข้างกำแพงหวังว่าจะได้ยินบทสนทนาของลูกหลานตระกูลหลินทั้งสองเมื่อได้ยินสิ่งที่พวกเขากำลังพูดสีหน้าของหลินเย่าหยางก็เปลี่ยนเป็นหม่นหมอง หลินซ่างได้ยินที่ผู้อาวุโสหลินฉวนพูดใหม่ว่าหลินเย่าหยางทำดาบประจำตระกูลหายแล้วโอ้อวดว่าใน3วันจะกลับมาพร้อมดาบที่ดีกว่าให้ตระกูลจากนั้นก็หอบเอาข้าวของทั้งหมดหายไปจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่กลับมา ฉันว่าหลินเย่าหยางคนนี้รู้ตัวว่าหาดาบไม่ได้เลยพูดจาหลอกลวงเพื่อหนีเอาตัวรอดพูดถึงเรื่องนี้แล้วผู้อาวุโสหลินฉวนใจดี จริงๆตอนนั้นเขาคงเห็นเจตนาของหลินเย่าหยางแล้วแต่ก็ไม่ได้สังหารทันทีกลับปล่อยให้หนีไปหลินซ่างลูกหลานตระกูลหลินได้ยินดังนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยว่าใช่หลินเย่าหยางไอ้ขยะคนนั้นต้องทำอะไรที่ทำให้คนโกรธแน่ๆเมื่อก่อนเขายโสแค่ไหนไปไหนมาไหนก็มีแต่คนห้อมล้อมไม่นึกเลยว่าจะพลิกผันถูกฟ้าผ่า จริงๆถ้าตายก็จบเรื่องไม่คิดว่าไอ้หมอนั่นจะรอดชีวิตมาได้ไม่รู้ว่ามันโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของหลินเย่าหยางก็ยิ่งหม่นหมองลงเขาคิดในใจแน่นอนฉันกลับมาช้าไปหน่อยผู้อาวุโสหลินฉวนใจร้อนเกินไปถึงได้เริ่มใส่ร้ายป้ายสีฉัน บางทีตั้งแต่วันแรกที่ฉันจากไปผู้อาวุโสหลินก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้แล้วเขาคงคิดว่าถ้าฉันกลับมาโดยไม่มีดาบที่ดีกว่าเขาก็จะฆ่าฉันทิ้งซะถ้าฉันไม่กลับมาหลินฟางที่อยู่ฝ่ายเขาก็จะได้รับความโปรดปรานจากตระกูลอีกครั้งเขาก็จะกำจัดฉันไปได้โดยไม่ต้องเปื้อนเลือดผู้อาวุโสหลินฉวนช่างมีแผนการที่แยบยล จริงๆคงไม่มีใครคาดคิดว่าฉัตรนอจะกลับมาที่ตระกูลหลินอพร้อมกับอาวุธวิญญาณและพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเสียอีกขณะที่หลินเย่าหยางกำลังครุ่นคิดหลินซ่างก็เอ่ยขึ้นอีกครั้งตอนนี้ผู้นำตระกูลอยู่ในห้องประชุมคอยดูว่าหลินเย่าหยางจะกลับมาหรือไม่ฉันไม่เข้าใจ จริงๆว่าทำไมผู้อาวุโสหลินฉวนถึงได้เกลียดหลินเย่าหยางนักพ่อแม่ของหลินเย่าหยางถูกผู้อาวุโสหลินฉวนโจมตีแต่พวกเขาก็ไม่ใช่คนอ่อนแอผู้อาวุโสหลินฉวนจึงต้องระมัดระวังทำได้แค่ใช้คำพูดเท่านั้นเมื่อได้ยินประโยคสุดท้ายหัวใจของหลินเย่าหยางก็บีบรัดแน่นเขาโล่ง อกที่รู้ว่าผู้อาวุโสหลินชายชราผู้นั้นทำร้ายพ่อแม่ของเขาไม่ได้ดวงตาของหลินเย่าหยางเต็มไปด้วยประกายเยือกเย็นความตั้งใจฆ่าอันไร้ขีดจำกัดพลุ่งพล่านในหัวใจของเขาผู้อาวุโสหลินคนนี้ช่างไม่น่าไว้วางใจเลยจริงๆด้วยความคิดที่ว่าอยากจัดการทุกสิ่งอย่างรวดเร็วหลินเย่าหยางจึงไม่อาจทนยืนอยู่ข้างนอกได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปในตระกูลหลินทันที แทนที่จะซ่อนตัวชิดกำแพงเขากลับปรากฏตัวต่อหน้าหลินซ่างและลูกศิษย์ตระกูลหลินอีกคนอย่างกระทันหันหลินเย่าหยางถามว่าพวกเขาทั้งหมดอยู่ในห้องประชุมใช่ไหมหลินซ่างและเพื่อนกำลังสนทนากันอยู่เมื่อเห็นร่างมืดปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าอย่างฉับพลันทั้งคู่ก็ตกใจสุดขีดพวกเขาเป็นเพียงผู้ฝึกยุทธยังไม่ถึงขั้นจอมยุทธด้วยซ้ำการที่มีคนมาปรากฏตัวต่อหน้าอย่างรวดเร็วเช่นนี้ทำให้พวกเขาตกใจ ทั้งสองตอบสนองอย่างรวดเร็วว่าควรเตรียมพร้อมรับมือแต่เมื่อเห็นว่าเป็นใครมาปากของพวกเขาก็อ้าค้างด้วยความตกใจหลินซ่างพูดติดอ่างและหลินเย่าหยางคุณกลับมาจริงๆหรือไม่กลัวความตายหรือไรทันทีที่พวกเขาตระหนักว่าเป็นหลินเย่าหยางความระแวดระวังของทั้งคู่ก็ผ่อนคลายลงทันที บทที่109เมื่อได้ยินเช่นนั้นหลินเย่าหยางจ้องมองชายผู้นั้นด้วยสายตาเยือกเย็นโดยไม่เอ่ยวาจาใดเขาเพิ่งได้ยินคำพูดลับหลังที่ชายผู้นี้กล่าวถึงตนหลินซ่างสังเกตเห็นว่าหลินเย่าหยางไม่มีท่าทีตอบสนองเขาจึงกวาดตามองขึ้นลงและพบว่าในมือของหลินเย่าหยางกำลังถือรังไหมขนาดใหญ่สีขาวซึ่งทำให้เขาประหลาดใจนอกจากนี้ยังมีฝักดาบสองเล่มคาดอยู่ที่เอวด้วย หลินซ่างเอ่ยขึ้นเอ๋คุณได้พบสมบัติจริงๆหรือหลังจากออกไปเพียง3วันอย่างไรก็ตามหลินซ่างไม่มีความรู้เพียงพอที่จะเข้าใจความหมายของรังไหมสีขาวในมือของหลินเย่าหยางรวมถึงคลื่นพลังงานที่แผ่ออกมาจากลูกเสือเนื่องจากระดับพลังอ่อนแอเกินไปเขาจึงไม่สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของคลื่นพลังงานเหล่านั้นได้ หลินซ่างเหลือบมองดาบที่เอวของหลินเย่าหยางก่อนจะเอ่ยด้วยรอยยิ้มเยาะหยันอย่าบอกนะว่าคุณซื้อดาบสองเล่มจากตลาดมาหลอกลวงผู้อาวุโสพวกเขาไม่ใช่คนโง่หรอกนะถ้าฉันเป็นคุณจะอยู่ข้างนอกและไม่กลับมาอีกเลยหลังจากได้ยินเช่นนั้นหลินเย่าหยางก็แค่นหัวเราะเยาะและกล่าวว่า อ้อบังเอิญว่าฉันกลับมาแล้วแล้วคุณเอิ่มชื่ออะไรแล้วนะหลินเย่าหยางจำชื่อของชายผู้นี้ได้แน่นอนเพราะเพิ่งได้ยินมาเมื่อครู่แต่เขาตั้งใจถามเช่นนั้นเพื่อยั่วยุอีกฝ่ายผลลัพธ์ของการกระทำนี้ก็ยอดเยี่ยมเมื่อได้ยินคำพูดของหลินเย่าหยางหลินซ่างคิดว่าคนไร้ค่าผู้นี้ถึงกับจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วยังกล้ามาวางท่าต่อหน้าตน หลินซ่างโกรธจัดจนอยากจะสั่งสอนหลินเย่าหยางให้รู้สำนึกเดิมที่เขาเป็นสมาชิกตระกูลหลินสายเลือดเดียวกับผู้อาวุโสหลินฉวนเขาจึงไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อหลินเย่าหยางผู้เป็นสมาชิกตระกูลคนละสายมือของหลินซ่างกำแน่นเป็นกำปั้นพร้อมที่จะลงมืออีกคนหนึ่งที่ยืนดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ขยับร่างกายเล็กน้อยราวกับว่าหากหลินซ่างลงมือเขาก็ไม่ลังเลที่จะเข้าช่วย หลินเย่าหยางไม่ใช่คนโง่เมื่อเห็นท่าทีของหลินซ่างเขาจึงเตรียมพร้อมรับมือเล็กน้อยอย่างไรก็ตามหากเขาพ่ายแพ้ต่อผู้ฝึกยุทธสองคนนี้เขาก็ไม่ควรฝึกฝนอีกต่อไปแต่ความขัดแย้งกลับไม่เกิดอย่างที่หลินเย่าหยางคาดหวังหลินซ่างลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะคลายมือออก หลินซ่างไม่ใช่คนโง่แม้ว่าพลังของหลินเย่าหยางจะไม่น่าเกรงขามแต่สายตระกูลของหลินซ่างในตระกูลหลินก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่มีอำนาจแท้จริงและอิทธิพลของพวกเขาก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แน่นอนว่าถ้าบิดามารดาของหลินเย่าหยางไม่พอใจบิดามารดาของเขาเองก็คงจะลำบากไม่น้อยนั่นคือเหตุผลที่ทำให้บิดามารดาของหลินซ่างไม่อาจปกป้องตัวเองได้อย่างเต็มที่เขาไม่อาญาก่อปัญหาให้กับตัวเองเมื่อหลินเย่าหยางเห็นท่าทีของอีกฝ่ายที่กำหมัดแน่นและกดข่มความโกรธเอาไว้เขาจึงมองดูชายผู้นั้นด้วยสายตาที่แปลกใจ แม้ว่าพลังของหลินซ่างจะไม่ดีนักแต่ก็ยังมีสติปัญญาดีพอสมควรสามารถอดกลั้นไว้ได้ด้วยสีหน้าดูแคลนหลินซ่างกล่าวกับหลินเย่าหยางว่าฉันไม่มีเวลามาเสวนากับคุณที่นี่หลินเฉิงเฝ้าดูเขาไว้ฉันจะเข้าไปรายงานผู้อาวุโสเกี่ยวกับการกลับมาของหลินเย่าหยางแล้วให้ท่านตัดสินใจเอง555หลินเย่าหยางวันนี้คุณตายแน่ฉันไม่เชื่อว่าคุณจะสามารถนำอาวุธที่ดีกว่าดาบประจำตระกูลออกมาได้ถ้าคุณทำได้ฉันจะยอมกินขี้เลย เมื่อหลินเย่าหยางได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายใบหน้าของเขาก็แข็งค้างไปชั่วขณะชายผู้นี้ช่างพูดจาไร้สาระเสียจริงหลินเย่าหยางอดไม่ได้ที่จะกลั้นยิ้มหากชายผู้นี้ได้เห็นสถานะของตนในตระกูลหลินหลังจากเหตุการณ์วันนี้ไม่รู้ว่าจะทำหน้าอย่างไร คาดว่าเขาคงจะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นโดยตรง จากนั้นหลินซ่างก็หมุนตัวเตรียมจะเดินไปทางคฤหาสน์หลินเย่าหยางขมวดคิ้วเขาไม่ต้องการเสียเวลากับลูกศิษย์ธรรมดาสองคนนี้ที่นี่แต่เขาต้องจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้านี้ก่อนหลินเย่าหยางจึงเอ่ยขึ้นว่าฉันไม่มีเวลามาเสียกับพวกคุณอีกแล้วหลีกทางไปซะมิฉะนั้นฉันจะไม่สุภาพอีกต่อไป หลินซ่างกำลังจะเดินจากไปแต่เมื่อหลินซ่างและหลินเฉิงได้ยินคำพูดของหลินเย่าหยางใบหน้าของทั้งสองก็แข็งค้างพร้อมกันจากนั้นใบหน้าของหลินซ่างก็ปรากฏรอยยิ้มเยือกเย็นและกล่าวว่าโอ้อัจฉริยะตระกูลหลินกำลังจะไม่สุภาพกับพวกเราหรือฉันอยากเห็นนักว่าอัจฉริยะหลินของพวกเราจะไม่สุภาพกับพวกเราอย่างไรใช่ไหมหลินเฉิง เมื่อหลินเฉิงได้ยินเช่นนั้นเขาก็ยิ้มตามและพยักหน้าเห็นด้วยกับหลินซ่างแต่หลินเย่าหยางไม่สนใจที่จะอธิบายอะไรมากไปกว่านี้กับคนทั้งสองหากยามเฝ้าประตูสองคนสามารถทำให้หลินเย่าหยางลำบากใจได้มันก็คงจะตลกเกินไปหน่อยหลินซ่างคิดว่าหากปล่อยให้หลินเย่าหยางเข้าไปเช่นนี้มันไม่ใช่การตบหน้าตัวเองหรอกหรือ ใบหน้าของหลินซ่างเคร่งขรึมขึ้นเขายื่นมือออกไปและชี้นิ้วไปที่ไหล่ของหลินเย่าหยางออร่าอันอ่อนแรงของเขาถูกผลักไปที่ไหล่ของหลินเย่าหยางปากของเขายังคงพูดว่า จงยืนอยู่ข้างนอกและรอหลินเย่าหยางรอคอยให้ชายผู้นี้ลงมือทำอะไรสักอย่างเขาเยาะเย้ยอีกฝ่ายในใจแต่ไม่แสดงออกมาให้เห็นทันใดนั้นหลินเย่าหยางก็คว้ามือของหลินซ่างไว้ชั่วขณะหนึ่งหลินซ่างรู้สึกถึงแรงมหาศาลที่มาจากมือของหลินเย่าหยางแขนที่เขายื่นออกไปหาหลินเย่าหยางดูเหมือนจะติดอยู่กับบางสิ่ง เขาไม่สามารถขยับแขนไปข้างหน้าได้แม้เพียงครึ่งนิ้วและไม่อาจดึงมือกลับได้ราวกับถูกจับด้วยคีมเหล็กสีหน้าของหลินซ่างเปลี่ยนไปในทันทีนี่คือหลินเย่าหยางคนเดิมหรือเขาไม่ได้สูญเสียการบ่มเพาะอย่างที่คิดหรอกหรือ บทที่110ความรู้สึกไม่เชื่อเริ่มท่วมท้นจิตใจของหลินซ่างเป็นไปได้อย่างไรหลินเย่าหยางไม่ได้สูญเสียพลังทั้งหมดและยังสามารถรวบรวมชี่ได้อยู่หรือหากเป็นเช่นนั้นหลินเย่าหยางก็ควรจะเป็นเพียงสามัญชนธรรมดาในตอนนี้แล้วเขาจะสามารถรับมือกับการโจมตีด้วยชี่ที่เข้มข้นได้ด้วยมือเปล่าได้อย่างไร ไม่เพียงแต่หลินซ่างจะคิดเช่นนั้นแม้แต่หลินเฉิงที่อยู่ข้างๆก็ลืมความตั้งใจที่จะช่วยหลินซ่างจัดการกับหลินเย่าหยางไปด้วย เขายืนนิ่งด้วยความประหลาดใจไม่สามารถเอ่ยคำใดได้เป็นเวลานานในขณะนั้นใบหน้าของหลินเย่าหยางดูสดใสและผ่อนคลายราวกับว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อเขาแต่อย่างใดอันที่จริงภายใต้การยกระดับการฝึกฝนของเขาจนถึงจอมยุทธขั้น6ส่งผลให้สภาพร่างกายของเขาพัฒนาขึ้นอย่างมหาศาล ยิ่งไปกว่านั้นพลังแห่งราชามดะที่หลินเย่าหยางฝึกฝนมาก็ได้เพิ่มพูนความแข็งแกร่งพื้นฐานของเขาอย่างมากแม้ว่าหลินเย่าหยางจะไม่ได้ใช้ชี่แค่อาศัยพละกำลังทางกายภาพเขาก็สามารถจัดการกับยามประตูสองคนนี้ได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆหลินซ่างจ้องมองหลินเย่าหยางและตวาดใส่ปล่อยหลินเย่าหยางคุณช่างบังอาจนักกล้าโจมตีคนในตระกูลทันทีที่กลับมา คิดว่าไม่มีใครสามารถจัดการคุณได้หรือคิดว่าตัวเองยังคงเป็นอัจฉริยะที่ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบเมื่อได้ยินเช่นนั้นหลินเย่าหยางก็อดขำไม่ได้ก่อนที่เขาจะถูกละทิ้งเขาเป็นจุดสนใจและดึงดูดความเกลียดชังของผู้อื่นก็จริง อย่างไรก็ตามสิ่งที่หลินซ่างพูดมานั้นราวกับว่าเขาเคยรังแกผู้อื่นมาตลอด แต่เขาไม่เคยทำเช่นนั้นมันเป็นความเข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิงใบหน้าของหลินเย่าหยางเริ่มบึ้งตึงเขาพูดกับหลินซ่างว่า555คนในตระกูลหรือแค่ต้องการจะเข้าบ้านก็ลงมือกับฉันแล้ว555เพราะฉันเป็นคนไร้ประโยชน์ไม่สามารถฝึกฝนชี่ได้แต่ขอโทษนะฉัน ออกกำลังกายอย่างหนักทุกวันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความแข็งแกร่งทางร่างกายของฉันยังคงอยู่การจะฆ่าคุณมันง่ายดายราวกับฆ่าไก่ขณะที่หลินเย่าหยางเอ่ยวาจาร่างของเขาถูกห้อมล้อมด้วยประกายวาบของจิตสังหารหลินซ่างและหลินเฉิง ลูกหลานธรรมดาสองคนของตระกูลหลินที่ไม่เคยเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนต่างตกใจกลัวจนแทบสิ้นสติไม่กล้าเอ่ยวาจา ใดๆเป็นเวลานาน หลินเย่าหยางแค่นเสียงเย็นชาเมื่อพบว่ามันน่าเบื่อสองคนนี้ช่างไร้ประโยชน์เพียงแค่หยอกให้ตกใจกลัวเล่นๆแต่พวกเขากลับกลัวจนตัวสั่นฉันเป็นเพียงคนทรรมดาที่ไร้พลังชี่แต่พวกเขายังไม่กล้าแม้แต่จะต่อสู้ถ้าแสดงพลังที่แท้จริงออกมาเกรงว่าพวกเขาคงจะกลัวจนฉี่ราดหลินเย่าหยางคิดในใจ หลินเย่าหยางมองดูทั้งสองคนและสายหน้าสีหน้าของเขาแสดงออกถึงความดูแคลนอย่างชัดเจนใบหน้าของหลินซ่างแดงก่ำสลับขาวซีดอีกครั้งเขาถูกหลินเย่าหยางดูถูกจนเกิดความโกรธมันเป็นความอัปยศอดสูสำหรับหลินซ่างเขาหน้าแดงด้วยความละอายที่ไม่กล้าลงมือเขารู้สึกกลัวท่าทางของหลินเย่าหยางอย่างแท้จริง หลินเย่าหยางแค่นเสียงเย็นชาเขาเหวี่ยงแขนโยนหลินซ่างออกไปตึงเสียงดังกึกก้องร่างของหลินซ่างปะทะเข้ากับประตูหลินซ่างล้มลงไปสลบสลายบนพื้นอย่างไรก็ตามหลินเย่าหยางไม่ได้โจมตีรุนแรงมากนักไม่ถึงขั้นทำให้เสียชีวิตเพียงแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องนอนพักฟื้นบนเตียงสัก1 เดือน หลินเฉิงที่ยืนอยู่ข้างๆมองดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความงุนงงเขาไม่กล้าเอ่ยวาจาใดๆได้แต่ยืนนิ่งอยู่กับที่หลินเย่าหยางหันมามองเขาหลินเฉิงจ้องมองหลินเย่าหยางอย่างเหม่อลอยไม่รู้ว่าหลินเย่าหยางต้องการสื่ออะไรใบหน้าของหลินเย่าหยางเริ่มหม่นหมองลงเขาพูดว่า ยังยืนขวางทางอยู่ทำไมอยากเป็นเหมือนกับเขาหรือสมองของคุณมีปัญหาใช่ไหมหลินเฉิงราวกับตื่นจากภวังค์รีบกระโดดหลบออกจากทางมองดูแผ่นหลังของหลินเย่าหยางที่เดินจากไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงรีบวิ่งไปดูอาการของหลินซ่างหลินเย่าหยางเดินอย่างรวดเร็วผ่านสวนของตระกูลหลินท้องฟ้ามืดสนิทแล้วไม่มีลูกหลานตระกูลหลินมากนักที่เดินเตร่อยู่ข้างนอก นอกจากนี้หลินเย่าหยางยังตั้งใจหลบเลี่ยงสายตาของผู้คนจึงไม่มีใครพบเห็นว่าเขากลับมาแล้วหลินเย่าหยางเดินอย่างรวดเร็วไปยังที่พักของตนเมื่อมาถึงหน้าประตูเขาก็ขมวดคิ้วสังเกตเห็นว่ากลอนประตูถูกเปิดออกโดยผู้อื่นอย่างชัดเจนมีคนมาที่บ้านของเขาหรือแต่ไม่มีของมีค่าในนั้นพวกเขาหวังจะมาหาอะไรที่นี่ หลินเย่าหยางขมวดคิ้วและเปิดประตูเข้าไปทันทีที่ก้าวเข้าไปสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นหม่นหมองห้องของเขาอยู่ในสภาพยับเยินโต๊ะเก้าอี้กระจัดกระจายอยู่บนพื้นเห็นได้ชัดว่ามีคนมาค้นห้องแม้แต่เตียงของเขาก็อยู่ในสภาพยุ่งเหยิง หลินเย่าหยางคาดเดาได้ทันทีว่าเป็นฝีมือของคนของผู้อาวุโสหลินฉวนที่คิดว่าเขาหนีไปแล้วจริงๆและจะไม่กลับมาอีกพวกเขาคงคิดว่าจะสามารถหาของมีค่าที่เขาทิ้งไว้ในบ้านได้หลินเย่าหยางก้มลงไปที่ใต้เตียงและกดลงบนพื้นทันใดนั้นแผ่นพื้นก็เปิดออกเผยให้เห็นช่องลับมืดสนิท หลินเย่าหยางมองเข้าไปด้านในพบว่าของมีค่าส่วนใหญ่ของเขายังคงอยู่ที่เดิมเขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกช่องลับนี้มีขนาดใหญ่มากแม้แต่คนก็สามารถนอนลงไปได้โดยไม่มีปัญหาหลินเย่าหยางลากพยัคฆ์เทพในมือของเขาเข้าไปเก็บไว้ในช่องลับโดยตรงจากนั้นจึงปิดผนึกช่องลับ อย่างแนบเนียนหลินเย่าหยางยืดตัวขึ้นและยื่นมือไปจับหนูไฟบนไหล่ของเขาตั้งแต่เจอลุงสามหนูไฟก็ซ่อนตัวในเส้นผมของหลินเย่าหยางและไม่ส่งเสียงใดๆมาจนถึงตอนนี้เมื่อรู้สึกถึงการสัมผัสของหลินเย่าหยางมันก็ส่งเสียงร้องเบาๆใส่เขาหลินเย่าหยางพูดกับหนูไฟว่าอยู่ที่นี่นะอย่าออกไปไหน ฉันจะกลับมาในไม่ช้า